สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องบ้านทุ่งสตูดิโอค่ะ กะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรคนเลี้ยงวัวทุกผู้ทุกคนนะคะ ที่พ่อแม่พี่น้องกำลังเห็นนะคะ คือแม่เขายาวค่ะ อ่า คือแม่เขายาวตั้งแต่ช่วงที่โบเคยได้เข้ามาในคอกใหม่ๆเนาะ ตอนนั้นราคางัวกะแรง อ่า ราคางัวกะ ตัวนี้ได้มานี่จ้อยแฮงค่ะ แล้วก็ได้มาในราคาถึง สามสิบเอ็ดจุดห้า เลยทีเดียวเนาะค่ะ ถือว่าราคาสูงเลยค่ะ เพราะว่าแม่งัวนี่จ่อย แล้วก็เป็น เป็น เป็นงัวไทยใหญ่พี่น้อง เป็นงัวไทยใหญ่ เดี๋ยวไปเบิ่งพัฒนาการเขาเลยค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือพัฒนาการของแม่เขายาวเนาะค่ะ นับช่วงระยะเวลาตั้งแต่เลี้ยงมาจนถึงปัจจุบัน ตอนนี้ก็ได้ประมาณสิบเดือนค่ะพี่น้อง เพราะว่าตอนนั้นซื้อเข้าคอกประมาณช่วงเดือนพฤษภา แล้วก็ช่วงนี้เดือน กุมภาเนาะค่ะ ก็ประมาณสิบเดือนพอดี ซึ่งก็เป็นสัตว์ แล้วก็ทำการผสมผ่านมาแล้วตอนนี้ห้าเดือนเนาะค่ะ เท่าที่เห็นนี่คือตอนนี้คือ อ่า ท้องห้าเดือนเนาะค่ะพี่น้อง อ่า การสะสมกล้ามเนื้อของเขาก็สูง ข้อดีของเขาอย่างหนึ่งที่เป็นตาเลี้ยงเนาะค่ะ เขาเชื่องมากเลยค่ะ เป็น เป็นงัวที่เชื่อง อ่า แล้วก็กินหญ้าดี บ่เลือก กินดีเนาะค่ะ
ยอ
อยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง อันนี้ล่ามเนาะค่ะ ก็สิได้ล่ามนี่พอดีว่าบ่ได้มาเฝ้า บ่ได้มาเฝ้าก็ล่ามไว้เนาะค่ะ พอดีว่าบ่ได้เอาเข้าแปลงหญ้าแทะเล็ม ล่ามไว้นอกสวนหญ้าเจ้าของ เนาะค่ะพี่น้อง กินดีค่ะ อยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดเนาะค่ะ ที่สนใจแล้วก็อยากสิทำการเลี้ยงวัวโครง ก็แนะนำพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ ทำการศึกษาหาข้อมูล การเลี้ยงดีๆ แล้วก็แหล่งซื้อ แหล่งซื้องัวนี่ก็มีผล มีปัจจัยสูง นะคะ เอฟ ซี ก็สอบถามเข้ามาว่าได้งัวมาแต่ไสค่อนข้างที่จะหลายท่านคือกันเนาะ ตัวที่เห็นเนี่ยโบได้มาจากฟาร์มพ่อสง่า และก็บางตัวก็คือได้มาจากสนาม พี่น้องเพิ่นให้พี่น้องเพิ่นหามาให้เนาะค่ะ พี่น้องเพิ่นเป็นนายฮ้อยจั่งซี้ค่ะ ก็ให้เพิ่นหามาให้เนาะ สำหรับท่านใดที่อยากเลี้ยงก็ลองศึกษาหาข้อมูลดีๆ ลองเลี้ยงเบิ่งจักโตสองโตก่อน เก่งแล้วมีประสบการณ์แล้วก็ค่อยซื้อเพิ่มเนาะค่ะ เพราะว่าการเลี้ยงวัวนี่สำคัญคือ คือเรื่องของเวลาก็มีผลเด้อค่ะ เลี้ยงวัวนี่ต้องเบิ่งเช้าเบิ่งแลงเด้ค่ะพี่น้อง สมมุติว่ามื้อใดบ่อยู่นี่ก็ยากเด้ค่ะ มื้อใดบ่อยู่บ้านจั่งซี้เนาะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดเนาะค่ะ ที่เพิ่งเข้ามารับชมช่องบ้านทุ่งสตูดิโอค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนเฮ็ดคลิปค่ะ สำหรับมื้อนี้จั่งใดขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
อาหารเสริมช่วงเย็นค่ะพี่น้อง นี่ อันนี้เป็นหญ้าหวาน เนี่ยค่ะ บางมือกับมีเสริมให้บางมือกับว่ามีนะคะ แล้วแต่มือ อืม